ด้วงจะอยู่ปมๆ แบบเนี้ยค่ะ <laughs> เมื่อกี้อันถ่ายกล้องแนวตั้งนะคะ นึกว่ามันไม่เยอะนะคะ รู้ว่าเยอะก็จะถ่ายแนวนอนนะคะ ก็คือเครือหมามุ่ยนี่แหละค่ะ เนี่ย อันเนี้ย ไปเห็นหมดแล้วกะ โอ้ นี่ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เจ็ด หก หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 ตั๋วนะ
นี่มันจะเข้าดักแด้แล้ว
เข้าได้หมดแล้วก่อน
ด้วงหมามุ่ยนะคะ
ปลูกกันคุยมาใส่ขุยมาเนี่ยจะ
นี่มีอีกหนึ่งปมค่ะ ได้ มีใหม่อยู่ ปมใหม่อยู่ นี่หนึ่งปมนะคะ สองปม เนี่ย ชึบ เอ้ย อันนั้นออกหื้อละก้าปอ ปลายหมิ่นปอน่ะ เดี๋ยว ไปหมดแล้วกะ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ แต่ถ้าใครไม่แจ่ม ไม่แจ่มว้าวไปดูคลิปตั้งเลย เมื่อกี้อันตั้งกล้องแนวตั้งไว้นะคะ
ไป ตรงนี้มั้ย มันจะบินแล้วเนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
เออ
เอาก่อนครับ
อุ้ย สีงามเนี่ย
นั่นน่ะครับ
สีม่วง อ๋อ อันน่ะ ดอกเป๋นสีม่วงเนาะ ได้สามตั๋วนะครับ
นี่มันจะ
ถ้าป๋อมน้อยอะ ได้จะหลายตั๋ว เอ๊ะ นี่เอาบนนี่ฮะ ป๋อมน้อย เนี่ย เนี่ย ถ้าป๋อม
มันเขาได้นะ
ป๋อมนะ ที่ห้า ห้า สองป๋อม นี่ โอ้ย หนึ่ง สอง ห้าตั๋ว ห้าตั๋วนะครับ โอ้โห ปอดนะ เออ เนี่ย อัน หมามุ่ยยังไม่มีออกดอกนะ ถ้าออกฝักออกดอกตั๋วใครตั๋วมันเด้อ
เนี่ย อันขอนะก็
เนี่ยโป่งหมามุ่ยนะคะ แต่อันนี้เขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นไหมมีโพรง <laughs> แต่ถ้ามันเป็นปมอย่างเงี้ย นี่ เป็นถุงเลยพรุ่งนี้ตำน้ำพริก กินกันนอต้มนะครับ ฟันลงหม้อชุบชุบ นี่สองปอม ไปอ่ะ
ปอมเดียว
ได้ 1 เม็ดนะ ชุบ ชุบ ไปละ <laughs> อ๋อ มีอยู่ มีพอคมมากครับ เอาได้สองตัว เดี๋ยวเราค่อยไปแกะไอ้รังเขาที่บ้านนะคะ ดึงมันลงมา <laughs> อยู่ปมอะเป็นปมเล็กๆนะคะ นี่ รังเหมือนรังไหมนะคะ
ไอ้รังน้อยมันมาเข้านี่นะ
เหนือ โอ้นี่ นั่นเข้าแดงเข้า
มันถึงนี่คือ พอตามนี้จ้ะ
สามปอม นี่แวบ มี อันนี้เครือหมามุ้ยครับ หนึ่งอัน สองอัน สองตัวนะคะ ยังไปแต่กับลำไย
นะ
ลำไยทำไมไม่กลับบ้าน นี่ปม สอง อะไรล่ะ นี่ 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 ด้วงหมามุ่ย ด้วงหมามุ่ย
มันจะไปงูจะน้ำอ่ะ
เออ มันแข็งแล้วแต่
แข็งก้า
อ๋อ เปลือกมันแข็งไงเนี่ย ใช้ความละมุนนะครับ ถ้ามันละมุนมันก็จะแตกนะครับ หน้าตาด้วงหมามุ่ยหรือด้วงไหมเหยิงนะคะ